ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้า2ถังนะครับ ของไฮเออร์นะครับ 8.5 กิโล อาการนะครับ ปั่น แห้งไม่ได้นะครับ ลานทำงานปกตินะครับ แล้วก็ ตัว ฟังเสียงนะ ได้ยินเสียงมอเตอร์หมุนนะครับ เสียงมอเตอร์หมุนความเร็วปกตินะครับ ไม่อืดนะครับ ไม่อื้อไม่อืดนะครับ ได้ยินเสียงหมุนปกตินะครับ แต่ว่าถังตัวนี้ไม่หมุนนะครับ เมื่อยกฝาก็ยังสามารถสั่งเบรกมอเตอร์ได้นะครับ โอเค มาดูนะครับ ตัวนี้เปิดฝาแล้วนะครับ ฝาหลัง ก็เท่าที่เดานะครับ ก็คือตัว เห็นไหมเนี่ย <coughs> มอเตอร์หมุนปกตินะครับ ความเร็วปกติ แล้วก็ ที่เดาก็คือตัวน็อตแกนมันรูดนะครับ น็อตยึดแกน ปั่น น็อตยึดแกนปั่นกับตัว เพลามอเตอร์นะครับ มันรูด ตอดลัก ก็น่าจะเป็นที่สวดตรงนั้นนะครับ หรือไม่ก็ตัวแกนมันรูดเอง ก็น่าจะเป็นตัวน็อตแหละ <coughs> ตัวแกนรูดยากนะครับ แข็งมาก ค่อนข้างแข็งเลย ก็เนี่ยเดี๋ยวลองขันตัวน็อตดูนะครับ มันจะมีตัวน็อตยึดแกนมอเตอร์กับตัวน็อตยึดแกน ถังปั่นนะครับ มีบนมีล่างนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นน็อตบนนะครับ เพราะว่าตัว
นี่ถอดได้ไหม
ถังไม่หมุนฮะ
ไม่มีนะน็อตบน
น็อตไม่มีเหรอ <laughs> น็อตหายนะครับมีรูไม่มีรูอยู่ไหม
มีรูอยู่
มันต้องมี เอาน็อตนะ เบอร์8นะ ไม่ใช่เบอร์8เบอร์10เบอร์8นะครับ6น็อต6มิลนะ
มี
6หน6มิล อยู่ไหนแล้ววะ น็อต <coughs> เอ๊ะน็อตดำเยอะอยู่นะไม่รู้หายไปไหน ยาวไหม มันต้องใช้เกลียวล็อกด้วยไหมเนี่ย
ตัวเมียล็อกไง
ไม่ต้องล็อกก็ได้มั้ง
ต้องล็อกไม่อยู่พวกนี้
ฮะ
มันวิ่ง
ขึ้นเป็นในใส่กาวไปดิ กาวยอด ขันดูก่อนมั้ง
ตัวเมียเยอะแยะตึงอ่ะ
ฮะ
ตัวเมียเยอะแยะ
มันขันไม่ได้ไง ต้องเจียนั่นออกก่อน ต้อง ใส่ตัวเมีย แล้วมันก็ต้องใช้ เดี๋ยวนะ น็อตที่ตรงรุ่นเป๊ะๆเลยมันไม่มีเนาะ <coughs> มันต้องปาดหัวออกไงถ้าอย่างนั้นน่ะ อุ้ยใหญ่นะนี่ เบอร์10ตัวเดิมมันจะเป็นเบอร์8แล้วก็ตัวเมียเบอร์10ตัวเมียล็อก มันจะคลุมไปได้ไง ถ้าขันอย่างเงี้ย เราต้องใช้ครีมล็อกอ่ะ นี่ต้องใช้ตัวนี้ มันเป็นอย่างนี้ แต่เป็นเบอร์8ตัวนี้เป็นหกเหลี่ยม ใช้หกเหลี่ยมก็ได้ดี อันนี้หรือเปล่าอันนี้เบอร์10มันมีแต่น็อตเบอร์10นะมันไม่มีน็อตเบอร์8ไง มันใช้น็อตเบอร์8แต่ว่าใช้ตัวเมียขันล็อกเป็นเบอร์10ทำไรขันแล้วบ่
หลุดแล้ว
ก็ติดกาวก็ได้หยอดกาวแล้วค่อยขันอ่ะ กันน็อตคลายเฉยๆเนี่ยหกเหลี่ยมได้เลยเนี่ย
คันไม่ได้ผมบอก
มันมีสวะอันบอกยาวไม่ใช่หรอ
ต้องใส่บล็อกอย่างเงี้ยคันได้
<coughs> แน่นมันนะ หยอดกาวนะ
ร้อน
<laughs> ร้อนไง นี่นะ ไม่ต้องใช้น็อตล็อกก็ได้นะ หยอดกาวแล้วขันเลย กันน็อตคลายเฉยๆมันไม่คลายอ่ะ
ไม่ใช่
<coughs> กินนิดเดียว <laughs> เข้าไปนิดเดียว
เดี๋ยวนี้เขา
อันยาวใช่ไหมนะ แสนสั้นไปดิ
เดี๋ยว
ฮะเนี่ยน็อตในน็อตเมียนสั้นยาว
ถ้ามันทะลุนี่หว่า
อะไรทะลุปะ รูทะลุ
ใช่ เนี่ยตัวผู้ตัวเมีย
ทะลุได้เหรอ ไม่ถึงอะดิงั้นน่ะ ถังไม่ถึง
ทางอะไรไม่ถึง
เหล็กถังอะ
ถึง
ทำไมทะลุเลยนะ
รู้กูหมุนมาลงนี้เนาะตอนแรกมันอยู่ไม่ทะลุ
อุ้ยเหล็กใหญ่ขนาดนั้นปะ มันเจาะหรือเปล่าก็ใส่ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียดู เบอร์10 10
ต้องเบอร์ 8 45 มิลใส่ได้
อย่างนี้
เออเนี่ย หกเหมือนกันใช้ไม่ได้หรอก
ปาดไอ้เนี่ยปาดเดี๋ยว เอาไอ้เนี่ยปาดข้างหน้ามันแหลมอ่ะ มันจะได้เข้าไปในรูไง แปลก <laughs> ทะลุรุ่นนี้ นี่ตรงไอ้เนี่ย ไม่พ้นอีกอ่ะยาว
ลูกเธอรูมันเล็ก
จอมันใหญ่เหรอ
นี่แค่นี้ก็เล็ก
ก็ใส่ได้สองข้างสิงั้น
เออ ไม่มีรูแล้วตอนนี้
ปัดปลายนิดนึงนะ ให้มันแหลมๆเข้าไปอ่ะ
แสดงว่าน็อตล็อกสองข้างล็อกฝั่งนี้ด้วยฝั่งนู้นด้วย
ป้องกันนะ
นี่แหละ
เนาะไม่ปาดเหรอ
สองอันนะ ตัดทำไม
ปาดรูให้มันแหลมๆให้มันเข้าไปในร่อง
เข้าแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เข้าแล้วนะ อันสั้นสองตัว เมื่อกี้อันยาวเมื่อกี้
ต้องมือไม่ดูนะ
โอ้9 นาทีละ <laughs> เกิน
ต้องใส่
ก็ใส่น็อตไปก่อนแล้วกันอ่ะ
ลองเข้า ติดมือไว้
เหมือนจะง่าย
สั่น
<laughs> ใส่จริงเลยนานเหมือนกันนะ
มีเหล็กไหม
ไม่มีมาเลย
เหล็กอีกหน่อยหา
เดี๋ยวนะ
มีเหล็กไหม
มันไม่ดูดไม่ใช่หรอ
ดูเจนเลตัวนี้
น็อตเลดเลยนะ เอาหกเหลี่ยมมาแย่สิ ไม่เข้า
สั่นมือไม่ถึง ใช้ความรู้สึก
ขันยาก
ไปร่มด้วย สุดก่อนด้วยซ้ำ
โอ้สายมันใหญ่นะ มันหุ้มดีนะ <laughs> มันใส่กันหนูเลยนะยังดีเลย เส้นเดียว
ใส่โค
<coughs> หุ้มยางอีกชั้นหนึ่ง
นิดเดียวตาพัง
ไม่มีอะไรรุ่นพวกนี้ ถ้ามันเสียมีแต่ ไอเนี่ย <laughs> น้ำรั่วแล้วก็มอเตอร์เสียครับส่วนใหญ่ ต้องระวังเรื่องความชื้นอ่ะ เหมือนไม่มีร่อง <laughs> มีร่องมันตึงยัง เหมือนตาบเกลือไปในตัวนั่นนะ
นี่ตา ตับเชือก
เออ <laughs> คันจนหัวสั่นเลย
มีเหล็ก
<laughs> ขาดมันนะ
อันนี้เข้านะ
เขาร่องเหรอ เอามันใหญ่ข้างหนึ่งเหรอ
เออ
สุดไปเลย ตึงแล้วไง
ไม่ตึงเอาหมุนดิ พอ
โอ้ไม่ตึง หัวใส่ ลอง
เบอร์มั้ง หมุนไม่ทาง
หมุนแล้ว ถ้าเสียงทางหมุนมันจะ เอาสบงมา ใส่ดูสิให้มันโปงปังหน่อย
อ๋อเมื่อวานมันดังแบบนี้ ตอนลง
มันดังอยู่นะ
ฮะ
มันกึกกึกรูดไง
มันดังอะไร
ใช่นี่ดังถัง
ใส่น้ำ เปียกๆนะ
ใส่น้ำมั้
สมจริงอะ
<laughs> สมจริง อ่ะใส่น้ำ ก็เมื่อวานไม่ได้เอาไอ้นันมาเปล่า ไอ้ที่บังข้างบนน่ะ ก็หยิบไว้คืนเปล่า
เอาไว้นู่น
เนอะไม่ใช่ไอ้ฟ้านี่นะไอ้ฟ้าตรงเนี้ย
ไม่ทั้งฝาทางนี้เลยมันอยู่ฝั่งนี้เมื่อวาน
ไม่ใช่
นั่นเอาไว้ด้วยกัน
<laughs> จีวรเนาะ
ตัวเลย
<laughs> ไม่เข้านะ เข้าไป ดูแต่น้ำออกก็รู้ มันต้องปงปัง
มันติดน้ำเลยวะ หมุนแล้วอะไรยินเสียง
น้ำไม่ออก
น้ำยังไม่ซึมเลยเมื่อกี้อยู่ข้างนอกอะ
<laughs> มันมีน้ำออกเลย
เสียงยังไม่ค่อยบุญนะวันนี้ สบง
ฮะ อ๋อ
ไอ โดเรมอน
เวลา
นี่ออกนิดหน่อย
มันยังไม่ซึมเมื่อกี้
โอเคครับเครื่องนี้ Haier 8.5 กิโลนะครับ ปั่นแห้งไม่ได้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะ ตัวน็อตหายเลยนะครับน็อตยึดถัง น็อตยึดแกนถังกับตัว มอเตอร์นะครับแกนมอเตอร์นะครับหายไปนะครับทำให้ตัวแกนมอเตอร์มันรูดนะครับมันยึดติดกับตัวแกน ปั่นแห้ง ไม่มีนะครับทำให้มันหมุนไม่ได้แล้วก็มันรูดนะครับที่ว่า ฟังเสียงการหมุนได้มีการหมุนนะครับในตอนแรกที่ลองนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนน็อตใส่ไปใหม่นะครับ ตัวเดิมไม่รู้มันมีกี่ตัวนะครับ แต่ว่า ของเราใส่ไป2ตัวนะครับ เป็นน็อตสแตนเลสนะครับ ใส่ไปให้ใหม่2ตัวนะครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้2ทางนะครับ